สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสมาชิก Big Cable ทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Big ชวนชมนะครับผม รายการที่จะนำเสนอเกี่ยวกับกิจกรรมที่เกิดขึ้นในจังหวัดหนองคายนะครับ
ใช่ครับในสัปดาห์นี้เราก็จะพาไปชมกับกิจกรรมที่เกิดขึ้นในโรงเรียนปทุมเทพกันนะครับ
ใช่ครับ กิจกรรมนี้ชื่อว่า งานมหกรรมวิชาการเพื่อแลกเปลี่ยน การเรียนรู้นะครับ แล้วก็แสดงความสามารถของนักเรียนนะ
ครับ
ถือว่าเป็นงานใหญ่เลยทีเดียว
ใช่ครับเพราะว่านานๆทีจะวนเวียนไปแต่ละภาคนะครับแล้วคราวนี้ก็มาจัดอยู่ที่จังหวัดหนองคายเรานะครับ
ใช่ครับ ก็งานนี้คนทั่วไปก็จะรู้จักในชื่อภาษาอังกฤษซะมากกว่า
ครับ
นะครับ ชื่องานภาษาอังกฤษก็คือ Notre Dream EP slash นะครับ MEP Open House 2013
ครับ
นะครับผมก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ครั้งนี้ก็มาจัดที่โรงเรียนปทุมเทพ
อืม
นะครับในวันที่ 17 ถึง 19 กรกฎาคมนะครับ
ใช่ครับ
ก็เราไปเก็บภาพตั้งแต่วันแรกเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่าจะมีบรรยากาศต่างๆมากมายเลยครับของนักเรียนนักศึกษากันนะครับ
ใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าในงานจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ครับ
นะครับ ก็ไปชมกับพิธีกรภาคสนามนะครับ
ครับคุณอรุณของแก้วกันนะครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนุชนะคะในรายการ Big ชวนชมค่ะ วันนี้ค่ะนุชพาท่านผู้ชมมาที่โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะน้องๆก็มีมหกรรมวิชาการเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมนิทรรศการข้างในนะคะแล้วก็ชมการแสดงของน้องๆค่ะเดี๋ยวตามเข้าไปข้างในเลยค่ะ
เก็บดอกกระเจียวนะ
One, two, three.
เรามีเซนท่านผู้ช่วยรัฐมนตรี อันนี้คือม.1ครับม.1ครับผมม.1เนี่ยครับ
Of the 11th Buddhist in heaven to deliver a sermon to his mother. King Nangya recognized his kindness.
บันไดแก้ว พญาสุโธนาคราชหรือพญานาคี ได้ชวนนางนาคเทวี พร้อมด้วยบริวารจัดแต่งเครื่องบูชา ถวายแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ขณะเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ว่าใดนาคีนา นวลน้องผู้เป็นคู่ อ้ายคิดว่าเฮาควร เตรียมเครื่องถวายไทย บูชาด้วยบั้งไฟ และธูปเทียนสว่าง ถวายตามดวงใจ แด่ผู้ทรงตรัสรู้ ท่านเสด็จไปอยู่ แดนดาวดึงสา เพื่อโปรดพุทธมารดา ของพุทธองค์เจ้า เมื่อเสด็จกลับเข้า สู่เมืองมนุษย์โลก เพื่อสิดับทุกโศก ให้แก่มวลมนุษย์ นับว่าเป็นปริสุทธิ์ที่คุณอันล้นฟ้า ขอให้องค์ชายา จงบอกบริวาร ให้เจ้าจงเตรียมการให้พร้อมมือนี้
ข้าแต่องค์นาคี เจ้าแห่งบาดาล น้องสิเฮ็ดตามขาน ที่ท่านบอกแจ้ง ข้าน้อยสิจัดแจง ดอกไม้ธูปเทียน ทั้งบั้งไฟจุดเวียน เพื่อถวายพุทธเจ้า ขอให้หมู่หมู่เจ้า จัดเตรียมที่ท่านสั่ง จุดบั้งไฟขึ้นทางไปยังท้องฟ้า เพื่อเป็นพุทธบูชาแด่องค์พุทธเจ้า พร้อมรายรำยามเข้า เดือน11เพ็ญสว่าง ถวายเป็นเครื่องต่าง แทนดวงใจพันร้อยชาวบาดาลแท่นอ